เตอุ่นเดยุ่งอ่ะ
Ah.
อืม เอ็นถิน
Ja.
อืม ยะ จุดที่ลูกพามาที่บอกว่าเขาเก็บ เก็บเห็ดในหิน วันนี้เขาพาดูหลายจุดเลยจ้ะ เรารู้เลยว่ามีจุดไหนบ้างทีนี้ ก็บอก เบ
Ja, den kan jag behålla.
อ๋อ
Till nästa gång.
อื ม spara dem bebis คือดอกลูกๆเฮ้ยดอกเห็ดอะไรคะเนี่ยอยู่ใต้ต้นสน เห็ดอะไรคะ โอ้ ก็เห็ด เห็ด เห็ด เอ่อ ประเภทเห็ดซบนี่แหละพี่น้อง เห็ดผึ้งอะไรนี่แหละ แต่ว่าหอมไม่เอานะคะ มันแข็งจะแบบนี้ อ้าวแกะเห็ดในหินอีกแล้ว แล้วก็เดินผ่านมา <laughs> ในจุดที่เขาเคยพา อ๋อ
Plocka.
อืม อ๋อพอกะ เก็บเลยลูก อันนั้นดอกใหญ่นะ
Vet du vad?
โอ้ อุ้ย ผลล่ะ Duktig du är.
Här är lurigt.
<laughs> Roligt.
Ja, men växer överallt.
Ja, växa överallt. อ้าว ก็ละ ดูนี่แหละ นี่แหละ ที่โทเบพามาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะพี่น้อง ทางแห่งม้านะ เอ้า คนละ เอ๊ะ ดูแบกเอาเลยอะค่ะ อีอุ่นเดยุ่งนะ อ่ะโอ้โห โอ้โทเบ เฮ้ย หมดป่าแน่ๆ หมดป่าแน่ๆ พ่อบอก ถ้าโทเบเข้าป่าเห็ดหมดแน่ เก็บ
Ja.
นะ ดอกใหญ่มาก ดูดูดู โอ้แล้วใครจะไปแหวกอย่างนี้ล่ะ มองไม่เห็นก็ไม่เอาแล้วเนาะแม่ก็ผ่านแล้วค่ะ
Ja, säger man.
เออลูกบอกว่าอันเนี้ยกินครั้งเดียวค่ะ แล้วก็งักงักงักอันนี้คือฟลุกสวามนะคะ เห็ดเบื่อเห็ดเมา ถ้าเห็ดชนิดนี้เกิดขึ้นมา เห็ดผึ้งหวานมา หอมจะบอก เอฟ ซี ทุกปีเลยค่ะ บอกว่า เขาจะมาพร้อมกันเห็นไหมคะ วันนี้เราก็เก็บเห็ดผึ้งหวาน แล้วเราก็เห็นฟลุกสวามดอกแรกแห่งปีนะคะ เห็ดเบื่อเห็ดเมานะ ก็บอกหลายๆท่านนะว่าอย่าไปเตะไปถีบไป เหยียบเขานะคะ เพราะว่าถึงเขาเป็นเห็ดเบื่อเห็ดเมา มัน มันเขาต้องดึงกันขึ้นมาจ้ะ มันไปทำลายธรรมชาติ ความสมดุลไปทำลายความสมดุล ของธรรมชาติจ้ะ นี่ค่ะ
Bebisar, spara.
เออ เขาบอกว่า ลูกๆเล็กๆอีกแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนนะ ปอระ ปอระคือการเก็บเอาไว้ก่อน
Bebis.
อืม เบบี้ เบบี้ก็คือ baby นะคะ ก็ตรงที่ผักกาดหอมเคยเก็บแข่งกับมดนะคะมดเยอะตรงเนี้ย ทัวร์ลงเยอะมากพี่น้องอย่างคุณป้าแชตตินบอกว่า tourist ลงมาทั้งสองประเทศเลยค่ะ มันเขาเก็บกันเยอะนะ ตั้งแต่เก็บมายังไม่เห็นเห็ดเป็นกลุ่มเลยค่ะนี่จ้าพี่น้อง flugsvamp เห็ดเบื่อเห็ดเมานะคะ เขาจะ ดึงเอาเห็ดผึ้งหวานมาเกิดพร้อมกันเลยจ้ะเตรียมเก็บเห็ดผึ้งหวานกันได้เลยโอ้พี่น้องถ้าไม่มากับทบเบนี่ไม่เห็นเลยเพราะว่าตรงเนี้ย หอมรอมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้จอดกับปุกลุกไงพี่น้องดูค่ะ นี่ลูกยังไม่เห็นอุ๊ยหนาม เฮ้ยหนามสนหนามสน เก็บมั่งเก็บมั่งทบเบไปเอารถนะคะจุดนี้คือ เก็บทุกครั้งนะพี่น้อง ปาทิโท เสียงรถลูกมาแล้ว ดูค่ะ อืมสวยค่ะ
Fin.
จ้ะ
Mm.
แรง อุ้ยเขาบอกอุ้ยฟีนสวยแรงอาเซนแวนตาดมบอกว่านานแล้วที่ฉันรอมัน อ่ะยังอยากย้อนเดินไปดูอีกห่วยบักอันนี้แหม่ตอนนี้มันจะมีเห็ด ผึ้งแม่มดนะน้อง <coughs> มาแล้วจ้ะเนี่ย เห็ดผึ้งแม่มด หมวกแดงๆดูอู้ลูกขาตันๆเลย วันนี้ขออนุญาตใช้ไม้กันสั่นนะพี่น้องนะเพราะว่าอยากจะทำคลิปลูกค่ะ ถ้าเราใช้ เอ่อไม้เซลฟี่คือเราเก็บคนเดียวนะคะ พี่น้อง <laughs> ลูกมันทิ้ง <laughs> มันไม่เห็นหอมแวะเข้าป่า เอาแล้วทีนี้ ดูนู่นพี่น้องจ๋า <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นหอม เอาแล้ว <laughs> หายไปแล้วพี่น้อง อ๋อ เขาเอารถขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็เดินย้อนมา หาเห็ดริมทางโธ่นี่แหละนะ เขาว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกัน <laughs> เดี๋ยวไปฟ้องพ่อ พ่อมึงอันลูกเจ้านะมาคือถีบข่อยไว้ในป่าผู้เดียวแหม่ <laughs> หอดูเฮตา
Ja, det är nog väldigt varmt.
โอ้โห เขาบอกว่าวาลีเห็ดวาลี
Vet.
เบสว่ามันยะ เยติกอต
Nej.
เห็ด <laughs> เห็ดพึ่งขม อื
Jag har tittat.
ม เดี๋ยวหอเฮตัดดูแล้วจ้ะถามลูกว่าเธอตดแล้วมันเหม็นจัง หันไปหันมาเดี๋ยวนะนี่อันอุ้ย โทษโทษโทษอันนี้เห็ดพึ่งสีน้ำตาลนะคะ แก่แล้วจ้ะ คอม ลูกบอกว่ามันคืออะไร อ๋อ เออ
Och här?
ยะ อืม เบสซบอืม
Nej.
ยูยูเดเดนะไอ เอ brunsopp
Ja.
เห็ดผึ้งเกาลักเห็ดผึ้งสีน้ำตาลอะไรนี่แหละลูกอันเดนากำมัน อินอิน เดสกะพลอกกันละ อ๋อ
Ja, det är det besk sopp detta med?
Ja, betsopp betsopp den
Ja, ja.
hitta lite men de de är fin kan laga mat inget inget mat คนละฮะไม่มีหนอนนะเพราะว่ามันขม
Ja. Ja, ja.
ทบเวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยววินพลอกกันนั้น พลอก
Ja, plocka.
พลอกกับบอลามึสะ
Ja.
เอาเอาแค่หมวกอะค่ะ สกาโลกะมอด เดี๋ยวค่อยเอาหมวกมาคืนป่าแล้วกันจ้ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน จะเปื้อนเนาะ ยะ
Jag trodde det var brunsopp faktiskt, men ja.
เอ อ เนตาน
Oh, oh, oh.
What อะไร
Vad är detta?
ไหน เอ
Ja, det är flagsvamp va?
อ๋อฟลุกสวามไหนไหนเห็ดเบื่อเห็ดเมา
Ja. En massa bebisar.
เออ อู้เอเดสมดมลุกแต่อินล่ะไอเห็ดไข่มุกอะไรนั่น น่ะ
Ja, är det såna?
เนาะเดี๋ยวไหนไหนไหน หอมไม่กินนะ
Trodde nästan små.
no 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 ไม่ไม่กินนะอันนี้คือลูกมันเขากินกันหอมเห็นในเพื่อน YouTube เขากินกันนะ เห็ดไข่มุกอะไรนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันมันแก่มาแล้วมันเหม็นมากเลย ค่ะอันนี้ขอขอเอากลับบ้านนะคะ เล็บจะดำหน่อยนะเพราะว่าเลือก นี่ค่ะเขาจะเนื้อขาวเพราะว่าเห็ดเบสวามหรือเห็ดผึ้งขมเนี่ย หนอนเขาจะไม่ค่อยชอบมันขมเนาะแล้วหอมก็อยากจะทานอะไรขมๆด้วยค่ะ เลยขอไปหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดที่บ้านเดี๋ยวเอาเชื้อมาคืนหรือเอาไปทิ้งไว้ในป่าเราก็ได้จากเชื้อเขานะ ใต้ท้องเนี่ยมันเป็นสปอร์แก่เนี่ยค่ะ จะอันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนะพี่น้องอย่างที่หอมบอกนะคะว่า มันชื่อว่าแครมหลานะคะแต่มันจะมีหนอนเยอะหอมก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเอานะถ้ามันอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆดอกเขาเรียกแครมหลูบ้านเราก็คือเห็ดน้ำหมากนั่นแหละเพชร ฮะ <laughs> วาลี วอเยอร์ดูเขาถามว่าวาลีคุณทำอะไร ยอพินลาสวัมปะ <laughs> เออรูปเห็ดเล่น ฮะ เดี๋ยว รูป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 เห็ดเล่นสงสัยเขาเห็น อ๋อสวามและเห็ดอ่ะ เหนื่อยเด้เดเบส เบส ซบ
Vill du lägga besk i den?
ยายาเบสซบ
<laughs>
<laughs> ลูกจอดรถได้ไปทางโน้นเดี๋ยวหอมจะพาพี่น้องมาด้านขวาปิดรถก่อน เจอแล้วจะเห็ดในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะลูกเก็บ มองไม่เห็น เสียงร้องบอกอู้ย เฮ้ยบังแขนบักลา ฟีนอุ้ย
Mm.
สวยสวย
Mhm. Där.
ย่า บอ เฮ้ย บอกลูกว่าเก็บ เก็บมือเบาๆ เพราะว่า ใบไม้มันคมจ้ะ
Oj!
อย่าร้องอุ้ยสิ อุ้ยอุ้ยไวไว โอ้โหยโซฟีนวิซาลิเตให้ดูหน่อย อ้ายบักลา มือใหม่มือคืออ่อนแท้โอ้ฟีน เอ็นทินเอ็นทิน
En till.
อย่าอย่ารีด
Den där.
เด่นนั่นนั่น
Nej, de får väl.
เบบี้
Ska vi inte vänta med den?
โอเคโอเคยังเด็กอยู่ โทเบ เทคแกนซบ โซฟีน เห็ดพึ่งขาลายหมวกส้มลูก อ๋อว่ากอด ไหนมัดได้เลย คนละลิตรเด้ ดูขาออกเดี๋ยว โอ้อันนี้เอาดอกได้นะเอาท้องออกจ้ะ เดี๋ยวเอาขาคืนไว้เหมือนเดิม ขาคืนไว้เหมือนเดิมจ้ะขาเขาจะแข็งหน่อยนะ ลูกเดินเก็บ หอมก็เก็บบลูเบอร์รี่เดี๋ยวเอามาแลกเห็ด ดูติ โอ้โห อืมอู้ว่าฟิน โอ้ยทักทักอ่ะ
Jaha.
บีบีตา
Tackar.
วอชกูด ลูกจอดรถให้กะเห็ดพึ่ง <laughs> หัวเราะเห็ดเห็ดพึ่งขาลายหมวกส้มแก่จ้ะ ดมกำมันเธอเบดมไปกำมัน
Ja.
โอ้ยทักสวาม เห็ดเนื้อเห็ดหนังไก่ <laughs> เห็นหมดเลยอ่ะโทเบะ รู้เห็ดรู้จุด <laughs> มาขยับ ขยับให้นั่งตำมาตั้งนาน โอ้ยบักหลา ทัก โอ้โอ้ยหัวเราะหัวเราะ Varför inte fixa innan จะ
<laughs> Jag har inte tänkt. Jag har,
จะถึงบ้าน แล้วเพิ่ง
jag har glömt bort, glömt bort.
โอ้ย จะถึงบ้านอยู่แล้วเพิ่งมาปรับเก้าอี้ให้ไอเราก็ ชะเง้อจน ทัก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 สนุกสนุกสนุก Jätteroligt.
Mm.
Och så var med dig. Roligt. Vi har många olika svampar.
Det var mycket svamp nu.
Ja, mycket svamp. ลูกพามาดูนี่นะคะ อันนี้คือต้นลักนะคะ ต้นลักนี่เขาจะเหมือนต้นสนนะพี่น้อง แต่ว่าใบเขาจะเป็นสีเหลือง ใบเขาจะ ถ้าถ้าต้นสนก็คือใบเขาจะไม่ผลัดนะคะ ลูกเขากินค่ะ มันเป็นเห็ด นี่นะคะ เบบีก็คือ เขาเรียกว่าลักซบนะคะ อย่างคุณคิตเตอร์ก็กิน แต่หอมไม่ไม่ค่อยกิน หอมว่ามันมี เป็นลื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าลูกบอกว่าลองกินดูมันเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานนี่แหละ คุณแลมโบ้ก็บอกกิน แต่ว่าหอมไม่เคยเก็บไง เนี่ยมันคล้ายๆกับเห็ดมะนาวอ่ะ มันดูลื่นๆ มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ลูกบอกว่าเอามาดูหน่อยเดี๋ยวจะแนะนำตรงนี้ นี่คือต้นรักนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาขับรถมาเห็นใบเหลืองๆ ที่หอมเคยแนะนำพี่น้องนะว่าเขาไม่ใช่ต้นสนนะ ต้นสนเขาเรียกว่ากรอนค่ะ แต่รักนี่คือใบมันจะเหลืองแล้วผลัด ต้นสนมันจะเขียว นี่คือต้นสนนะคะ สนก็จะเป็นแบบนี้ ใบเขาจะเขียวตลอด หนาวก็เขียว เขาเรียกว่าราชินีต้นไม้แห่งเมืองหนาวจ้ะ สำหรับกรอนนะคะ
Ja, små och fina.
อืม อืม
Laxopp.
ลักซบ อืมใช่ แล้วก็ไม่บอกเวลาจะเก็บ What? Setting เห็บเหรอ
Ja, det kan kännas kan krypa.
<laughs> แช่นครสติก
Ja.
<laughs> บอกว่ามันรู้สึกแปลกๆ <laughs> รู้สึกแปลกๆ คลี่อะอะไรคันเหรอ
Som, som krypa.
อ๋อ อะ
Fin.
Ja, jättefin ให้ลูกเก็บ มีด้วยจ้ะ <laughs> ยะ <laughs> มีอีกเหรอ ยังจะลงมาเก็บอีก
Det är svamp.
ยาทักเขาบอกนิดนิดเล็กนิดเดียวก็คือเห็ด พนาพนาอันนี้เห็ดผึ้ง สีน้ำตาลนะคะเห็ดผึ้งน้อยจ้ะดอกเหลืองๆนะคะเราจับเดี๋ยวเขาจะจะเขียวๆนะคะอ่ะเก็บเศษตะกร้าไว้ก่อนจ้ะ Tack så mycket. Bra jobbat. <laughs> Kan du bränn? กลับมาอุยุอัญญะอีกแล้วว่าดูติก โอ้ย โอ้ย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  <laughs> ทักกาทัก กา
Ja, någon bebis här inne.
โอ้ ลูกมันได้นะอินเตอร์เบบี้ เข้ามาเดินเดิน
Där. Oh.
อู้ <laughs> โอเค อย่า Japp, absolut. ฮะ
Är det?
Ja, kolla jättefin. โอ้ย หามสติ๊กเกน ครึ่งดอกอะลูกครึ่งดอก
Mm.
เต็มดอกอยู่ ทเบ โคล่า อุ้ย เยอะเยอะ เบย
Frisk.
Ja ja jättefin. Visa dem. สวยมากเลยลูก สวยสวย
Mm.
Försiktigt ติดรองเท้าอีก โอ้โห ว้าว สวยมากสวยมาก อือหืออืม ยา เยอะมาเมื่อซะเยอะมาเมื่อซะเยอะมาเยอะมาบอดโหลอย่าอย่าดีมากดีมาก เอาเห็ดผึ้งเดนวอตเฮ็ดแต่เด็ก อ่าเห็ดผึ้งแก่แล้ว อ่า โอ้ย โอ้ย อืม บรา ชวนลูกกลับบ้านบอกเดี๋ยวพ่อจะใกล้ไปทำงานแล้วลูกก็จะกลับบ้านด้วย เก็บเพลินเลย ตะกร้าที่สามนะพี่น้องรวมกันอุยุอัญญะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องจ๋า พา พาพี่น้องมา เก็บเห็ดกับ แรมโบ้จูเนียร์ อืม <laughs> กรูดอะเขาบอกกบ <laughs> กบบ่เอาเด้อกบอะ <laughs> กบไม่เอา กรูดด่าไอ้กบ อ้าว เก็บ ว้าย เอาแล้ว จุดนี้ไม่เคยเห็นพี่น้อง อยู่ๆก็ พามาหาจุด เห็ดเฉยเลย หยอมิสซาเด หยออินอาลิกพอกะฮะ
Mm.
อืม โอ้ยต่อยทำไมล่ะวะเฮ้ย
Lägga på mössan.
เออลืมลืมกบเขาย้อนกลับมากบเขาบอกเลกโพเมอร์สาเขาบอก <laughs> บรอยบะ
Mm.
เก็บใหญ่เลย เอ่อนั่นนะออกโซโซ อืมอย่า เฟฟิน อันนี้ข้างบ้านแล้วนะคะ ข้างบ้านทอมมี่ โบบรอยบะ นี่เก็บให้ลูกแหละลูก เขาจะได้เอาไป เก็บไว้กินค่ะ
Nej. Nej.
คิเลเข้ามาแฮม
Kille, kom då!
คุณเลมโบ้ใกล้จะไปทำงานแล้วจ้ะพี่น้องนี่ดูเห็ดของเราค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดเห็ด
Kille!
เห็ดอ่าเหลืองนี่ให้ลูกนะลูกเขาจะไปบ้านก็ไปตัดยงตัดหญ้าดูบ้านเขาเนาะ นี่แล้วก็คุณเลมโบ้เอาบลูเบอร์รี่ไปไปขายให้ลูกค้าตามทางด้วย
Hä?
ไอ้ไอ้ชิคกี้
Hej. Upp om där Krilla han bor ungefär. Det var väl lite ovanför precis.
พอจะไปทำงานแหละ
Va?
Kör försiktigt
Mm. Ja, ja.
อืม kör försiktigt
Mm. Vadå? Mm.
อ้าว pussa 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 อะไร
Nej. Vad så? Mm.
อืม
Mm.
หอมแก้มนิดหน่อยต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บพุดพุดจุ๊บจุ๊บ
Tjuk, tjuk.
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
Lingnoj.
นิดหน่อยอ่ะ lite pussa lite จุ๊บจุ๊บนิดหน่อย
Ling... Noj. Lingnoj.
ลิงน้อย <laughs> Vem är ลิงใหญ่ Vem är stor ลิง
Det var Tove.
เอ
Ja.
อบอกโทเบเป็นลิงใหญ่วาลีเป็นลิงน้อย
Han är stor lingnoj.
Mhm.
ลิงน้อยอ่ะ lilla apa
Lilla apa. <laughs> Stor apa.
Han han säger du stor apa.
Mm. Tar vi.
Ja, ja.
Ja.
Ha det.
Ha det gött.
Detsamma.
Detsamma. Kör försiktigt älskling.
Ja, jag ska försöka.
Good luck. Take care. Love you.
I love you too. Hej hej.
Hi hi. Bye bye. ลูกเตรียมตัวจะไปทำเออลูกก็เตรียมตัวจะไปบ้านพี่น้อง โอ้โห สบายแล้วค่ะค่ำนี้กำลังทำความสะอาดเห็ดพี่น้อง บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเห็ด <laughs> ยุอัญญานี่เห็นไหมพอแปลงร่าง เออลูกจะเอาไปบ้าน แล้วก็อันนี้หอมก็จะต้องมาดูแลอีกนะ
Med dig, lille katt.
ดุคิเหลคิเหลชอบไปนอนริมถนน คิเหล ส่งพ่อเมื่อกี้ อันนี้ให้ลูกไปนะคะ หนึ่ง
Perfekt.
แถนี่ก็คือเป็นเชอร์รี่น้ำเชื่อมของลูกนั่นแหละทำให้ แบ่งกัน
Jag luktar till den.
ยะลูกปิดฝาลูก อืมอ๋อ
Perfect.
perfect kanonbra
Mm.
<laughs> อืม
<sighs>
เตรียมเตรียมกลับบ้าน เดี๋ยวเขาจะมาดูฟืนเขาอีกทีนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่จ้ะ โทเบเอ้ย Kör försiktigt tack komma โอ้ย
Ja. Tack för denna tiden.
<laughs> เอ่อ
<laughs>
tack så mycket komma vad roligt อื
Ja.
ม komma hitta hon eller nästa vecka komma แน่
Ja, ja, ja.
เดี๋ยว välkomna det är jättebra
Ja, absolut.
vad roligt อืม Kör försiktigt
Ja, det ska jag göra.
Japp
Får ha det bra. <laughs>
Tack detsamma Hej då
Ha det gott, tack, hej.
Hej hej Kör försiktigt
Ja, ja. Handduk.
Handduk เออผ้าเช็ดตัว มาเอาผ้าเช็ดตัว
Ja.
ไปแล้วก็ เงียบ
Du får ha det bra, Vali.
Tack detsamma Tobbe jättebra vad roligt komma
Ja. Ja, vi ses snart igen.
อื ม ja ja
Måste komma och titta den. <laughs>
Ja ja måste måste Ja det gör vi
Ha det bra.
träffas Tack detsamma
Tack, hej.
Hej då สิบห้านาที พ่อไป ลูกไปเงียบและทีนี้ได้ทำความสะอาดเห็ดจ้ะจ้ะส่วนนี้ก็อย่างที่บอกเนาะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่อนหยวนค่ะ แล้วก็ รักซบนะคะ ตามด้วยเห็ด เบสซบก็คือเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งสีน้ำตาล เห็ดผึ้งเกาลักนะคะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้ม สเตนซบก็คือประเภทเห็ดผึ้งแหละพี่น้อง พวกซบอ่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อคันเตเลนค่ะ ส่วนนี้ก็ที่ลูกเขาเก็บมานะคะ เป็นทักสวามค่ะ ดอกเล็กๆนะ ไม่ไม่สวยแต่ก็อร่อยนะคะ กรอบๆกรุบๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ให้ผักกาดหอมแล้วก็ให้ครอบครัวด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะสร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆท่านนะคะ ว่าเออ โทเบเขาน่ารักนะคะแรมโบ้จูเนียร์ ลูกชายของคุณแรมโบ้ลูกสาว ลูกหลานน่ารักหมดแหละค่ะ ก็ได้พากันไปเก็บเห็ดให้พี่น้องได้ชมเนาะเห็ดก็มาไม่เรียบร้อยต้องขอกราบขออภัยเลยค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชม เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนี่คุณแรมโบ้บอกว่าลูกค้าจะเอาแต่ส่วน ส่วนเห็ดเนี่ยพ่อบอกว่าขอดอกใหญ่เนี่ยไว้ เพราะว่าดอกเล็กๆตะมุตะมิที่ให้ลูกไปเมื่อกี้เราเก็บมาเมื่อวันก่อน แล้วก็ล้างใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยให้ลูกไปค่ะ พ่อบอกขออันนี้ไว้แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวาน ที่ลูกค้าจะมาเอาบลูเบอร์รี่พรุ่งนี้นะคะอยากโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ